เขียวหวานชาแนลมีใจบันเทิงเพิ่มเติมความสุขเชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วค่ะ
เนี่ยพี่ส้มๆจะไปดูธัญญาร้องเพลงนี้ เห็นสวนกันตลอด
วันไหน
ทุกวันทุกครั้งแต่เราไม่รู้พี่เขาไง
หรอ
ใช่ ที่เขาไม่ทักต้องได้ทักแล้วนะมาดูคอนเสิร์ตของธัญญาเด้ ไม่ใช่ธัญญาได้ไปแจมไม่ถึง สั่งไปแล้วนะครับอ้าวตัวเองเหลือกี่ออเดอร์เนี่ย
เหลือ6ออเดอร์ไง
6 ออเดอร์เหลือ 5 4ออเดอร์นะครับ
เอ้ยเหลือ4ออเดอร์ 4คนสุดท้ายค่ะ
4ท่านสุดท้ายจะเป็นของใครเนาะ
เหลือ4คนสุดท้ายแล้ว
โอ้ตะกร้านี่ฮอตมา ไฟเบอร์ฮอตครับ เปลี่ยนเอาไฟเบอร์มา
ไฟเบอร์ฮอตตะกร้าไฟเบอร์ฮอต 3 รสนะพี่ๆกินได้เลย
ฮอตมาก 3รสนี้นะครับ
อร่อยมาก
302 บาท342 บาททุกคนคุ้มไหม กล่องมันไงเลยเนี่ย ได้15 ซองกินได้ถ้ากินวันเว้นวันได้1 เดือนเลยนะทุกคน342 บาทไปซื้อไหนก็ไม่ได้ถ้ากินได้1 เดือนไปซื้อไหนก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่า ไฟเบอร์เนี่ย บอกเลยราคาสูงมากต้นทุนสูงมาก ราคานี้เป็นราคาของ 5.5 แล้วก็ รางวัลปลอบใจที่เราลดมาให้ด้วย5 คน 20 บาท เหลือ5 ท่านนะครับเหลือจะหมดแล้วมั้ง หมดแล้วมั้งตัวเอง
หรอ
เหลือ 2 คนหรือเปล่า3
ยังไม่
คนหรือเปล่ามันขึ้นอยู่ ซบแตก เฮ้ยทาลิปมัน
เหลือเท่าเดิม4คน
เหลือ4 คน4 คนให้มา4 คน ได้ทุกรอบเลยค่ะไปไปไปค่ะบ้านพี่อยู่คูบอลไงเลยเห็นบ่อย แน่ตอนได้ไปแล้วแหละ ใครที่อยากมางานพรุ่งนี้ก็สามารถมาได้นะ อยู่เดอะมอลล์งามงมงาม
งามวงวาน
งามวงวาน นะครับ เรียกยากเนาะ แบบ ชื่อมันแบบใกล้เคียงกันเนี่ยเรียกยาก เดอะมอลล์บางกะพงบางกะปิ อ่ะกดได้เลยครับตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับคุณพี่ทุกคนที่เข้ามาใหม่นะครับจาก507 บาทเหลือแค่342 บาทนะครับ ราคาดี อุตส่าห์ว่าราคาแบบ 50% นะ ไม่ได้ทำเนาะคนก็รอเยอะ ขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวจะไปดูใหม่ แต่เราก็ต้องลุ้นตัวนี้ด้วยนี่แหละ มันก็มีบ้างไม่มีบ้างนะครับผมบอกเลยว่าเห็นราคานี้ให้รีบกด
ใช่ใช่พี่ๆตอนนี้นะคะ
เท่ากับ
เหลือ4คนแล้วนะ
เขาก็อยู่ดีๆเขาก็ส่งมาให้เราเองนะครับ
4 คนแล้วนะ เหลือ4 คนแล้วนะคะ
ฮอตแล้วตะกร้าใช่แล้วขอบคุณครับฮอตมา60เลย เหลือ4ท่านนะครับ
จิ้มในตะกร้าเลย
พิมพ์ตะกร้าเลย4คนและ4คน
ใช่
ไม่มีใครเอาเลยเหรอ พี่เอาแล้วเดี๋ยวจะปิดตะกร้าแล้วนะทุกคน ดึกแล้วเนี่ยเดี๋ยวพาคุณแม่ไปนอนคุณแม่ต้องตื่นเช้าเนี่ย
ขออีกหนึ่งตะกร้าหน่อย
อีกหนึ่งตะกร้าอะ
เลขไม่สวย
อีกหนึ่งตะกร้าครับทุกคนชอบพี่ทั้งสองมากค่ะขอบคุณครับ
นี่ไงเลขกำลัง
ไปเจอกันด้วยนะครับทุกคน
ขออีกหนึ่งตะกร้า
ไปเจอกันได้นะครับทุกคนพรุ่งนี้ ที่เดอะมอลล์งามวงวาน ถูกไหม
ถูก
งามวงวาน เดอะมอลล์บางกะปิ เดอะมอลล์บางกะปงมีไหม ดูแล้วไม่เบื่อขอบคุณครับ
อีก3 คน ตะกร้าอีก3 คน
อีก3ท่านเอง อีก3ท่านนะครับ พี่ย่าน่ารักมากเลยอะคุยกับเขาน้องเขาหน่อย
สวัสดีค่ะ
เห็นแค่หัว สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ขายของหน่อย
<laughs>
อีก3ท่านนะครับพรุ่งนี้ขึ้นเครื่องกี่โมงกันน้องย่า9 โมงครับผม พรุ่งนี้เขาจะบินไปร้องเพลงอยู่ ที่ รัฐหนองคายนะครับ รัฐหนองคายประเทศไทยนะครับ <laughs> หนองคายครับผมหนองคายพี่น้องหนองคายครับไปดูธัญญาได้นะครับอยู่อำเภอไหน
อำเภอศรีเมืองใหม่
อำเภอศรีเมืองใหม่นะครับศรีเมืองใหม่ศรีเมืองใหม่ สวัสดีครับ FC จากปัตตานี
อีกหนึ่งตะกร้าไปนอนเลย
อยู่ใต้เหรอปัตตานี
ใช่
โอ้ปัตตานี
อีกหนึ่งตะกร้าไปนอนเลยเลขไม่สวย
เดี๋ยวมีโอกาสจะทัวร์ทุก77จังหวัดนะครับ ไปให้หมด เดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่าไปจังหวัดไหนบ้างเนี่ยเขาได้ไปจังหวัดไหนบ้างที่ไปเที่ยว
ไม่รู้
พัทยา ตราด อะไรอีก
ไม่รู้
เขาใหญ่จังหวัดอะไร
ก็เขาใหญ่
จังหวัดเขาใหญ่มีเหรอฮะ
โคราช โคราชมั้ง
โคราชจังหวัดโคราชมีเหรอ
นครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราช ขอนแก่นอุดร
นครราชสีมา
หนองคาย
เหลืออีก2 คน
หนองคายแล้วก็อะไรอีก ชลบุรีเนาะ
ใช่
ชลบุรีกับพัทยาเดียวกัน
เหลืออีก 2 คนตัวเอง
ชลบุรี แล้วก็ จันทบุรีเหรอ ไปก็ไม่เที่ยวไปแค่ผ่านนะผม จันทบุรีระยอง ระยองก็ไปแล้ว ทุเรียนเมืองจันทร์ นครนายกได้ไปแล้วนครนายก อะไรอีกวะ เลยก็ไปแล้ว อะไรอีกอะไรอีก
เย้ได้แล้วหนึ่งตะกร้าของเขา
เอาคือว่าเหลือสองตะกะ อุดรไปแล้ว
พี่ๆหนูจะไปนอนแล้วนะ
อุดร ขอนแก่น
ตัวเองเขาง่วงแล้ว
หนองคาย ฉะเชิงเทรา
พี่เขาง่วงแล้ว
ฉะเชิงเทราเข้าไปไหมวะ ไปแค่ อันนั้นแหละ ไปแค่อัน ตัวเองไปร้องเพลงลำปางลำปางก็ตัวเองไปร้องเพลงไม่ได้ไปเที่ยวเลย อยากไปแบบไปเที่ยวค่อยนับ
ไปนอนปะ สี่ห้า
พาคุณแม่ไปอ้วกก่อนนะ
ไปแล้วนะคะทุกคน
เสียดายมากวันนี้ไม่ได้50%เนาะ อย่ารอทุกนาฬิกานะผมก็ไม่รู้ว่ามันจะออกมาตอนไหน
ต้องไป search ดูอะ search ดูให้มันชัวร์
ไม่บอกอ่ะตัวนี้โปรแกรมนี้เขาไม่บอก
บอก
ไม่บอก
มันมีบอกอยู่เขาเคยเห็นอยู่
เอาไปดู
แล้วเฮ็ดน้ำหนักมันเป็นจังไดสิมาเว้าสี่สี่อยู่
เก่าไว้ เก่าไว้เก่าเนี่ย บ๊ายบายครับผม เจอกัน จบแต่ ฝันดี
ปวดตัว
คุณนายนะครับ